ก็มาเมาทางป่าสร้างมื้อนี้
โอ้ บ่ได้เฮ็ดแล้ว
น้องสาว น้องสาวพาวสิขึ้นไปทางพุ้น อยู่ก่อนทางพุ้นมา
หลายเวียกกันละ
เออ
เวียนให้น้องสาวก่อน น้องสาวพาว
เฮ็ดอันนั้นด้วยบ่ตู้ มีหยังน่ะ คือถางไว้สิไปเฮ็ดฮั้วเฮ็ดสวนบ่นี่
โอ้
ของเจ้า เฮ็ดฮั้ว โอ้ย เอาโลด เอาโลด เอาไปจุ่มเจ้ามาเอาก็สิได้
มาตัวน้อยมันเฮ็ดได้อยู่
ก็น้อยเดียวนึงละว่าสร้าง <laughs> คือน้อยเดียวนึงประเทศไปแล้วรถมันหลายอยู่แล้วนี่เนาะ <laughs> โอ้ย น้ำพอ กราบทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสู่คู่สู่คนเด้อ บ่ว่าพี่น้องฝั่งลาวฝั่งไทย หรือต่างประเทศเนาะ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวนวลคือเก่าคือเดิมพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เพิ่มเติมมานี่ก็เนาะ คิดว่าทางช่างเพิ่นสิมามุงหลังคาพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็ยังบ่ได้มุงเนาะ จักว่าจังใดพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็ได้เนาะ เพิ่นนัดหมายพร้าวอยากได้สังกะสีมุงหลังคา ซื้อไม้เพิ่นแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย แต่เพิ่นก็ไปรับงานต่อเนาะ คือไปถางป่าให้ทางน้องสาวพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็เบิดมื้อ ครึ่งมื้อ ครึ่งมื้อเนาะ เพิ่นมาแต่เวียกหรือว่าประชุมหั้นละ อยู่ในบ้านนี่เนาะ ทางช่างเพิ่นก็เลยมาแล้วก็ทางน้องสาวจ้างถางป่าหรือว่าเดินบ้าน เดินนั่น นั่นเพิ่นสีเพิ่นซื้อไว้แล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เป็นป่าเป็นนั่นเนาะ จังใดทางสาวนวลก็สิย่างไปหาเพิ่นก่อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวรถช่างเพิ่นเนาะ
สบายดี สบายดี
เด้อ สบายดี อีหล่าเฮียนอยู่ไทย เฮียนแบบใดลูก เฮียนแบบใด เฮียนอยู่ไทย
ภาษาอังกฤษ
หืม เฮียนภาษาอังกฤษว่ะ ไอ้หล่าเฮียนหยังแน่อยู่ไทยน่ะ
เฮียนอังกฤษ
เฮียนอังกฤษ เว้าเบิ่งดู เว้าให้ป้าฟังเบิ่งดู ฮะ I B C D บ่ อ่ะ ไปสิอมหมอน เว้าดีๆ เลย <laughs> อีหล่าชื่อหยัง บอก FC แน่
ชื่อเพชร
ชื่อน้ำเพชร อายุจักปี
7 ปี
7 ปีหรือ 8 ว้าย 8 ปีพ่อพี่น้องเอ้ย เพิ่นสิมาเฮียนนั่นน่ะ อยู่ลาวบาดนี้เนาะ ทางแม่เพิ่นสิได้ไป อันนี้ละ จังน้อยนี่ละ สิมาฮอดปีใหม่ดอกเนาะ เพื่อนพี่น้อง ทางสาวนวลสิย่างไปหาทางช่างเพิ่นเนาะ ถางป่าให้ทางแม่เพิ่นฮอดไสแล้วเนาะ ไปนำป้าอยู่บ่ หือ ไปก็นั่งอยู่นี่ซะเด้อ
ไป
เออ สิไป เออ บ่ไป บ่ไป โอเค เดี๋ยวไปเบิ่งทางช่างเพิ่นก่อน พ่อพี่น้องเอ้ย ว่าเพิ่นเฮ็ดฮอดไสแล้วเนาะ สบายดีอีหละ
สบายดี
โดย เนาะ พี่น้องเอ้ย บรรยากาศเย็นๆ มื้อนี้ ย่างไปหาเพิ่นก่อน ว่าทางช่างเพิ่นเฮ็ดฮอดไส พี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็บ่ได้ไปทางใด ทางสาวนวลกันเนาะ เพื่อสิถ้าเพิ่นมุงหลังคาแหละพี่น้องเอ้ย เบิ่งนำเพิ่นเนาะ ก็เพิ่นมาเหมาถางป่า ทางน้องสาวพี่น้องเอ้ย พุ้นละเนาะ ก็ไกลอยู่ โอ้ ย่างเอาพี่น้องเอ้ย บรรยากาศลมหนาวหนาวเนาะ หัวลมออกแล้วบัดนี้ เพิ่นก็บ่ได้มุงหลังคา คือสิเหมาถางป่าเบิดมื้อแล้วก็คือสิเมือพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็ใกล้ค่ำลงแลงแล้วเนาะ ใกล้จะ 5 โมงยังแล้วพี่น้องเอ้ย เนาะ ลมก็หนาว ลมหนาว ไผ <laughs> โอ้ย เป็นจั่งใดเด้ช่างเนาะ มาเหมาป่านี่บ่ <laughs> พี่น้องเอ้ย มาหยอกเพิ่นอยู่ที่บัดนี้ ใกล้ค่ำลงแลงแล้ว ให้พี่น้องเอ้ย พอนึ่งข้าวนึ่งน้ำแล้วเนาะ โอ้ มีแต่หนามเนาะอันนี้
โอ้ย มีแต่หนาม มีแต่
โอ้ย แต่หนามอ่ะ
ว่าสิง่ายมาขายเพิ่นเพิ่นมา
ว้าย <laughs> มันก็บ่ง่ายคือว่าล่ะเนาะ ลงมือเฮ็ดแล้วมันก็
ดีนะนวล พ่อเฒ่าอันค่อยควักอันควักลบ
ป้ามาเมาทางป่าสร้างมื้อนี้
น้องสาวน้องสาวพาวสิขึ้นไปทั้งพุ่น
<laughs>
อยู่ก่อนทั้งพุ่นมา
หลายเวียกกันละ
เออ
เวียนให้น้องสาวก่อน น้องสาวพาว
เฮ็ดอันนั้นเลยบ่ตู้มีหยังน่ะคือทางไว้สิไปเฮ็ดห้วยสวนบ่นี่
โอ้
ของเจ้าเฮ็ดหัว โอ้ย เอาโลด เอาโลด เอาจุ่มเจ้ามาเอาก็สิได้ทางถิ่มเผาคือเก่าหั่นล่ะ เออ เอาโลด เอาโลด
ข่าวที่จะคอยดีๆ จะบอกกับแม่มาตัวน้อยมันเฮ็ดได้อยู่
คือน้อยเดียวนึงละว่าสร้าง <laughs> คือน้อยเดียวนึงประเทศไปแล้วรถมันหลายอยู่แล้วนี่เนาะ <laughs> โอ้ย น้ำพอ
เฮ็ดหัว ไอ้ผัวไป
ต้นยอ
มีไม่ได้ คือพี่เฮานี่แหละ เรียนถ่ายเรียนผัว
ต้นยอต้นหยัง อ๋อ เฮ็ดโล่งแล้วก็ปีหน้าก็หกคือเก่าหั่นละ ฝนตกมา มันขึ้นมาต่อมันบ่เวิดเด้ซะ
เออ ขึ้นไปคนเป็นบาทเอา
ถ้าว่าจ้างเขาก้นเหง้านี่ เออ สิมีสิทธิ์แบบ
ว่าก็ขึ้น ก้นเหง้าดีกว่าบ่ทางอยู่ เพราะว่าทางแหละมันก็ขึ้นมาก็เป็นเรื่องได้
นี่ถ้าเฮ็ดแล้วเฮ็ดปิ้นหน้าไปพุ่นน่ะได้เนาะ ปิ้นหน้าไปทางนั้น เอาหลังพี่เนาะ
เอาทางนี้เข้ามานี่นะ มันเลื่อน
บ่ เฮาคิดว่าทางนี้น่ะเป็นทางหลัง แต่ทางนี้ทางหน้าฮะว่ะ
เฮ็ดแบบก็แบบนี้ก็ได้นี่ คันแบบนี้วิดคักนี่
แม่นแม่น ต้องเอียงกับสายไฟเด้ เพราะว่ามันมีสายไฟนี่ กลางดินเลยเห็นบ่
ถ้าเจ้าเฮ็ดมาในนี่ต้องใช้จำเลย ใช้จำหัวคนเลย
แม่น
คาดว่าหัวรู้แหละ วิดกันนะ
มันใกล้สายไฟเด้ สายไฟคือมาหอมกลางเลย
แม่นเลย คันว่าเลื่อนแล้วนี่คันสายไฟบ่ผ่าน
หักกว้างอยู่ คักอยู่ 25 เด้ เป็น 25 27 28 ผู้จักแล้วเขาก็บ่ฮู้ เนาะตู้เนาะ กว้างเติบ
แต่ว่าพื้นนี่มันก็กว้างอยู่ บัดนี้มันมาหอมสายไฟเทิงนี่เด้
แม่นแม่น
เจ้าสิเฮ็ดบ่ต้องได้ดีดสายไฟ
ย่านเนาะ
โอ้ ย่านคือ
อันนี้เสาตัวนั้นก็เงี่ยงได้ เสาตัวนั้นผูกสายไฟน่ะ
เนื้อมาสายไฟยังสูง คันว่าจะสิเป็นจั่งใดก็ว่าเฮา
เฮานอนหลับเลยเนาะ หมุนนอนกลางค่ำกลางคืน เออ
เฮาบ่จักมัน เพราะว่ามัน อันนี้มันเกิด พอมันเกิดก่อนเฮาซะ
แม่นแม่น
เฮาเฮ็ดเรือนหลังใดก็เฮาเว้าหยังก็บ่ได้เด้ เพราะว่าเฮาเห็นอยู่ เฮามาปลุกตรงเด้
แม่น
คันว่ามันเฮือนเฮาปลุกก่อนแล้ว เขาจะเอาผ้าแล้วเฮาพอ
เอาผ้าไปโต๊ะไว้คนนั้นอยู่ใน
ระวังน้ำเลย น้ำน้ำ ว่ามันเป็นน้ำเลยหมดอ่ะ
ປ້າ ມີແຕ່ໜາມແທງຫັ້ນ ຕ້ອງຫາແນວມາຂູດເອົາເນາະ.
ບໍ່ ມັນຕາຍນີ້ກໍເອົາຄັນນ້ອຍມາຂູດ ຂູດຕ້ອມແລ້ວກໍຈູດແລ້ວກໍເບິດດອກນີ້ນະ.
ແມ່ນໆ
ໃຫ້ມັນຕາຍຊະກ່ອນຈັ່ງຈູດ.
ແກ້ວກ້າວແນ່ນະ ເກັບໄດ້ເສດແກ້ວ.
ມັນຕາຍແລ້ວກໍກວດ ກວດມາກໍຈູດ ແລ້ວກໍໄໝ້ໄປ.
ອ້າວ ເພິ່ນວ່າບໍ່ແພງນະ ເພິ່ນວ່າ 7-8 ໝື່ນ. ໂອ້ຍ 7-8 ໝື່ນກໍຊື້ແຕ່ພຸ້ນ ຊື້ແຕ່
ແຕ່ກີ້ນະ
ລູກແຕ່ຍັງ 7 ເດືອນ.
ອັນນີ້ນັ້ນ
ເລີນເພິ່ນນີ້ເດ້
30,000.
ເລີນແປະທາງວ່າຊັ້ນ.
ແມ່ນໆ.
ໂອ້ ເຈົ້າຊື້ແຕ່ລຸ້ນຄຳຖືກຕົວເອງ.
ໂອ້ຍ ຄຳມັນຖືກກີ້ພຸ້ນ ຫຼາຍ ມຶງກໍໜັກຄືກັນຕະກີ້ <laughs> ຫາເງິນຍາກເດ້.
ເງິນຮອດ 2-3 ໝື່ນເນາະ.
ແມ່ນ ເພື່ອຊິໄດ້ເງິນ 2-3 ໝື່ນ ໂອ້ ບໍ່ແມ່ນຂອງງ່າຍໆໃດ ໜັກຄືກັນ.
ອັນນີ້ຈະວ່າຊື້ດິນໄວ້ຫຼາຍຕອນແລ້ວ ຜູ້ແລບັດເຖົ້າເພິ່ນກໍເຮັດງານບໍ່ໄດ້ກໍໃຫ້ລາວວ່າ
ພໍໄດ້ແບ່ງບໍ່? ພໍໄດ້ບິໄດ້ແບ່ງ.
ພໍໄດ້ແບ່ງຫັ້ນນະ.
ສອງຕອນຂອງເພິ່ນ ຫາເງິນ ໂອ້ຍ ເຂົາກໍບໍ່ໄດ້ຢູ່ກັບບ້ານ ກວ່າເຂົາຊິໄດ້ຊ່ຳນີ້ກໍໄດ້.
ມັນກໍດີ ມັນກໍດີ ມີດີຢູ່ໄດ໋ ຄືເພິ່ນນີ້ກໍພາກັນພ້ອມກັນຫາເນາະ.
ບໍ່ໄດ້ຢູ່ໄດ້ກິນ ເຂົາກໍຕັ້ງແຕ່ລູກ ຕັ້ງແຕ່ທັນໄດ້ລູກ ຄິດເບິ່ງ ຕອນນີ້ລູກກໍ 8 ປີເດ້.
ອັນນີ້ມູນສອງຄົນກັບຜົວເດ້ເນາະ.
ຫານຳກັນ ຫານຳກັນ
ກັບພໍ່ກັບແມ່ເດ້.
ຫານຳກັນ ມູນພໍ່ມູນແມ່ນັ້ນກໍບໍ່ໄດ້ຫຼາຍ ຕາມເພິ່ນໄດ້ຫັ້ນແຫຼະ ຕາມເພິ່ນມີໃຫ້ເຮົາ ຜູ້ລະ 5,000.
ຄັນຄືຄົນແຕ່ກີ້ນັ້ນ ຖ້າແຕ່ພໍ່ແມ່ນະ ມັນບໍ່ກຸ້ມກິນ.
ແມ່ນໆ.
ຄົນສະໄໝຄຸມື້ນີ້ມັນເຂົາຄົນສະຫຼາດຫຼາຍ ເດັກນ້ອຍມັນກໍໄປ ພວກຄິດຫົວຫາເຂົາ ມັນກໍຕ່າງກັນກັບຄົນແຕ່ກີ້ເດ້.
ແມ່ນໆ.
ມີກະໄດ ຂະຫຍະເຕັມທີ່ ເຂົາບອກເພິ່ນຢ່າມາຖິ້ມຂະຫຍະໃກ້ເຮືອນຂ້ອຍເດີ ຂ້ອຍວ່າຂະຫຍະຂອງເຈົ້າ ປິວ ປິວ ປິວມາໃສ່.
ມັນກະນັ້ນແຫຼະ ມັນຫົກແລ້ວແຕ່ເຂົາຊິຖິ້ມໃສ່ ຖ້າມັນແປນແລ້ວເຂົາກໍບໍ່ກ້າຖິ້ມດອກ.
ມັນຫົກ
ມັນຫົກເດ້ ຈຳມາປີເດ້ຫັ້ນນະ. ໂອ້
ບໍ່ເປັນດອກ ຊ່ວງນີ້ນະ ລະມື້ມັນຕາຍແລ້ວ ບັດນີ້ເດືອນ 5 ເດ້ ພຸ້ນແຫຼະ ຝົນຕົກໃໝ່ອີກພຸ້ນແຫຼະ.
ມັນກະຄັກຢູ່ ມັນໃກ້ຖະໜົນຫົນທາງແດ່ ມັນກະໄຄແດ່ໜ້ອຍໜຶ່ງ ແຕ່ວ່າເຮົາທາງນີ້ມັນແປນ.
ນີ້ເພິ່ນກໍບໍ່ໄດ້ໄປທາງໃດເລີຍມື້ນີ້ເນາະ.
ບໍ່ໄດ້ໄປເລີຍ ຄິດວ່າຊິເບິ່ງຫຼັງຄານຳຫັ້ນແຫຼະ. ໂອ້ຍ ບັດນີ້ລົດກໍເລີຍບໍ່ໄດ້ມຸງ ກະຢູ່ເລີຍ ບໍ່ໄດ້ໄປ.
ລຸງລາວບໍ່ບອກແຕ່ມື້ວານນີ້ ຄັນວ່າລຸງບອກວ່າມີກອງປະຊຸມແລ້ວ ຂໍໃຊ້ປະຊຸມຈັກຊິເຊົ້າສວຍ. ແຕ່ລາວບໍ່ເວົ້າເລີຍ.
ລາວບໍ່ໄປປະຊຸມເນາະ.
ຕັ້ງໄປປະຊຸມກໍຊິໄປປະຊຸມກໍບອກໃຫ້ຢູ່.
ກໍປະມານ 12 ໂມງບໍ່ ເພິ່ນເລີກບໍ່?
ໂອ້ 12 ໂມງ ບ່າຍໂມງພຸ້ນຈັກ. ບ່າຍໂມງພຸ້ນແຫຼະ ຂ້ອຍມາຖ່າຍນີ້ກໍບໍ່ເຖິງກັນ ແລ້ວກໍມານີ້ ບໍ່ໄດ້ອ່ານ.
ຢູ່ອັນຖ້າເບິ່ງຫຼັງຄໍຫຼັງຄານຳກ່ອນວ່າ ພໍດີບໍ່?
ຄັນວ່າລຸງບອກຂ້ອຍກໍຊິບອກເຈົ້າຢູ່ວານນີ້. ແຕ່ວ່າລາວວ່າ ໂອ້ຍ ຂ້ອຍແລກໄປລວມແລ້ວ ອັນມື້ອື່ນນີ້ຂ້ອຍກໍບອກເຈົ້າແລ້ວແລງວານນີ້. ມັນລາວບໍ່ບອກເດ້.
ຢ່າແຫຼະ ເປັນມື້ອື່ນພຸ້ນແຫຼະ ມື້ອື່ນກໍຊິໄປວຽກຢູ່ ແຕ່ວ່າມັນຂາມາພໍໄດ້ຊິເບິ່ງນຳ.
ມື້ອື່ນນີ້ ตอนแลงພຸ້ນแหล้ว ເພາະວ່າມັນຢ້ານວ່າເຈົ້າອອກໄປຂ້າງນອກ ຢ້ານວ່າໄປແຕ່ເຊົ້າແດ່ນະ.
ແມ່ນໆ ກໍປະມານ 8 9 ໂມງນີ້ແຫຼະປົກກະຕິ.
ແລ້ວລາວມັນເຈົ້າໄປທາງໃດກໍ ມັນເຄີຍມາແຕ່ເວັນຢູ່.
ມາແຕ່ເວັນ 2-3 ໂມງມາແລ້ວ.
ແມ່ນແຫຼະ.
ໄປຄ່ຳມາຄ່ຳບໍ່ໄດ້ຄູ່ມື້ນີ້.
ໂອ້ຍ
ໄປໄວມາໄວ.
ແມ່ນຢູ່.
ຫຍັງກະມັນເຮົານັ້ນເດ້.
ໄປຄ່ຳມາຄ່ຳ.
ຢ້ານລົດຢ້ານລາງ ຢ້ານນີ້ຢ້ານຫັ້ນ. ຖ້າເຮົາບໍ່ຖາງໃຫ້ກະເຕັກໄດ້ ແຮ່ງເກີດພຸ່ມໃຫຍ່ອັນນີ້. ນີ້ຍາມມື້ນີ້ກວ່ານີ້ບັກຫຼາຍໜຶ່ງ.
ວ່າອີກປີສອງປີນີ້ກໍ
ໂອ້ຍ ບໍ່ເປັນຕາເອົາ ທີມກອງ. ແມ່ນ.
ປ່າໜາມແລ້ວແຖວນີ້ລະ.
ມັນແບບວ່າເຮືອນຮ້າງແດ່ແຖວນີ້ນະ.
ໂອ້ ມັນຢູ່ນອກ
ມັນກະໂລ່ງເດ້ ຖ້າວ່າເຮົາມາຢູ່ເຮັດເຮືອນເຮັດຊານກະໂລ່ງ.
ແມ່ນໆໆ
ເຢັນສະບາຍ.
ແມ່ນຂອງເຈົ້າແຫຼະ.
ບໍ່ອຶດອັດອີກ ຍາມຝົນກໍບໍ່ເປື້ອນ.
ອັນນີ້ດິນອັນນີ້ມັນບໍ່ເຄືອ ມັນດິນແຮ່ມັນແຂງເດ້.
ເຮົາ
ຝົນນີ້ກະແບບນີ້ນະ ມັນບໍ່ບວມນະ.
ອອກສະບາຍເນາະ.
ແຮ່ນີ້ ດິນແຮ່ ດິນລາດ ມັນກໍຄ່ອຍເດ້ ຄ່ອຍດີ.
ດອກໄປແລ້ວ ອັນນີ້ເສົາຮົ້ວ ເສົາໄມ້ດອກໄປແລ້ວ.
ກະຄືວ່າກະຫຼາຍປີມາແລ້ວ.
ມັນດອກມັນລໍໄປແລ້ວ.
ອອກມາຢູ່ພີ້ກະຫຼາຍປີແລ້ວຄືວ່າ.
ມັນຫ້າວຄັກໆ ຈັ່ງຈູດມັນນະ.
ຫ້າວຄັກໆ ມັນຫ້າວຄັກໆ ເຮົາກວດຈູດຢູ່ໃສມັນກໍໄໝ້.
ແມ່ນ ມັນປຽກຍັງບໍ່ໄໝ້ດອກຊ່ຳນີ້.
ງ່າຍເດ້.
ຍັງປຽກຢູ່.
ເຮົາທຳຄວາມສະອາດນີ້ກໍມີແຕ່ກວດເຂົ້າໄປແລ້ວໃຜຈູດໂລດ.
ແມ່ນ ນີ້ກໍຈູດໄປນຳແລ້ວນີ້ ມັນບໍ່ໄໝ້ແບບ ຈັ່ງຫ້າວຈັກໜ້ອຍ. ພີ່ນ້ອງເອີຍ ມາເບິ່ງດິນນ້ອງສາວເນາະ ເພິ່ນຊື້ໄວ້ ປະໄວ້ ມານີ້ມັນເກີດພຸ່ມໄມ້ພຸ່ມຕອກຂຶ້ນ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ພຸ້ນລະເນາະ ແລນເພິ່ນ ຮອດຫຼັກຂາວພຸ້ນມາພີ້ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ມາຮອດທາງສະນອນຢືນນີ້ລະເນາະ ນັ້ນກະມຸມແຈແດນເພິ່ນ เนาะ โดย จั่งใดคลิปนี้เนาะ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ทางสาวนวลก็สิได้ขอจบคลิปก่อน มาส่องเบิ่งทางช่างเพิ่นเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเนาะ วันนี้ก็คือทางเพิ่นก็บ่ได้เฮ็ดเวียก พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็สิประมาณนี้ละ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย จั่งใดคลิปนี้ก็ฝากพ่อแม่พี่น้อง FC เด้อ เบิดสู่ผู้สู่คน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ทางสาวนวลแด่เด้อเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสบายดี